ชลบุรี จังหวัดชลบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรธรรมวิธาน เจ้าอาวาสวัดป่าวชิรบรรพต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาตองธรรมวุโธปเรียนธรรมหกประโยคเป็นพระราชวชิรธรรมวิธานปฏิภาณธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งและพระครูใบติกาหนึ่ง พระราชวชิรธรรมวิธานอุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ วัดเขาพุทธโคดม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เป็นผู้ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ดำเนินวัดปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นแบบอย่างแก่หมู่คณะภายในวัด และสั่งสอนศิษยานุศิษย์ให้ประพฤติตาม มีเมตตาจิตต่อทุกคนเสมอกัน ให้การอบรมวางพื้นฐานปฏิบัติธรรมแก่นักเรียน นิสิต นักศึกษา ข้าราชการ และประชาชนทั่วไป สำหรับวัดป่าวชิรบรรพตได้รับการประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวัดที่สงบร่มรื่นวัดไผ่แอกสามัคคีธรรม ตำบลเจดีย์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายวันลบยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน ห้าร้อย ชุด ด้วยทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชน โอกาสนี้ได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ แปด บ้านวัดนก ตำบลเจดีย์ จำนวน ยี่สิบสี่ ครอบครัว โดยเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลร่องมรสุมและอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่และคนปาซุทำให้มีฝนตกกระจายและฝนตกหนักในพื้นที่ ประกอบกับประตูระบายน้ำพลเทพ ประตูระบายน้ำโพพระยา และประตูระบายน้ำสองพี่น้อง เพิ่มปริมาณการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีน รวมทั้งเขื่อนกระเสียวได้ระบายน้ำจากเขื่อนลงสู่ลำห้วยกระเสียว ส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า สี่หมื่นสามพัน ครัวเรือน ทั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรกล สาธารณภัย ในการสูบน้ำช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำ และเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำท่าจีน โดยติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำสำหรับช่วยเหลือด้านการเกษตร ประมงและปศุสัตว์ จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนวัดโบสถ์อนุกูลสังฆกิจ ตำบลเจ้าปลุก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างขวัญกำลังใจ พร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัย ณ หมู่ที่ ห้า บ้านเจ้าปลุก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโกนเซินและพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ทำให้มีฝนตกชุกในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางตอนบน รวมถึงส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำน้อย และคลองต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบสี่ อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ครัวเรือน สำหรับอำเภอมหาราชมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบเอ็ด ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน